ราชวงศ์เหลียว ปีคริสตศักราช เก้าร้อยสิบหก ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ราชวงศ์เหลียวสถาปนาขึ้นโดยชนเผ่าซี่ตัน เดิมมีถิ่นฐานอยู่ในแถบลุ่มแม่น้ำเหลียว ในมณฑลเหลียวหนิงและมองโกเลียใน ต่อมารุ่งเรืองขึ้นจนสามารถครอบครองดินแดนทางภาคเหนือของจีน เป็นเวลานานกว่าสองศตวรรษ โดยถือกำเนิดขึ้นในช่วงเวลาเดียวกับยุคห้าราชวงศ์ และสิ้นสุดไปพร้อมกับราชวงศ์ซ่งเหนือ แม้ว่าในช่วงเวลาดังกล่าวราชวงศ์เหลียวได้เปิดศึกสู้รบกับชาวฮั่นในดินแดนภาคกลาง เป็นระยะเวลายาวนาน แต่ในด้านวัฒนธรรม การบริหาร การปกครอง สังคมและเศรษฐกิจ ล้วนได้รับอิทธิพลจากชาวฮั่นอย่างลึกซึ้ง ปลายราชวงศ์ถัง เยลูอโบจิรวบรวมชนเผ่าซี่ตันเป็นหนึ่งเดียว แล้วสถาปนาแคว้นซี่ตันขึ้นในปีคริสตศักราช เก้าร้อยสิบหก จากนั้นปรับปรุงบ้านเมืองขนาดใหญ่ คิดประดิษฐ์ตัวอักษรซี่ตัน สร้างเมืองหลวงแห่งใหม่ขึ้นที่เมืองหวงตู แล้วรวมแผ่นดินภาคเหนือเข้าด้วยกัน ปีคริสตศักราช เก้าร้อยยี่สิบหก เยลูอโบจิ สิ้นพระชน เดิมอโบจิแต่งตั้งเยลูทูอี้ บุตรชายคนโตเป็นรัชทายาทนะคะ แต่ฮองเฮาสูลี่และข้าราชสำนักต่างๆ ต่างให้การสนับสนุนเยลูเต๋อกวง บุตรชายคนรองที่มีความสามารถด้านการทหารขึ้นครองบัลลังก์แทน บีบคั้นให้เยลูทูอี้ต้องลี้ภัยไปยังราชสำนักโฮถัง ปีคริสตศักราช เก้าร้อยยี่สิบหก ถึงปีคริสตศักราช เก้าร้อยสี่สิบเจ็ด เยลูเต๋อกวงสานต่อนโยบายของบิดา โดยใช้หลักการปกครองตามประเพณีท้องถิ่น โดยจัดแบ่งข้าราชสำนักออกเป็นฝ่ายเหนือกับฝ่ายใต้ ฝ่ายเหนือเป็นข้าราชการซี่ตันปกครองดูแลชนเผ่าซี่ตัน และชนเผ่าปศุสัตว์อื่นๆ โดยใช้ระเบียบปกครองของชนเผ่า ส่วนฝ่ายใต้มีทั้งข้าราชการชาวฮั่นและซี่ตัน ปกครองดูแลชาวฮั่นและป๋อไห่ ที่โดยมากทำการเกษตรอยู่ทางตอนใต้และตะวันออกของแคว้น โดยใช้ระเบียบการปกครองตามแบบอย่างราชวงศ์ถัง นอกจากนี้ เยลูเต๋อกวงยังศึกษาด้านวัฒนธรรมความเป็นอยู่ของชาวฮั่น ทั้งยังให้ความสนใจต่อการพัฒนาด้านการเกษตร ทำให้สภาพเศรษฐกิจและขุมกำลังของซี่ตันเจริญรุดหน้าเข้มแข็งขึ้น ไม่นานเยลูเต๋อกวงก็สบโอกาสขยายอิทธิพลเข้าสู่ภาคกลาง ในปีคริสตศักราช เก้าร้อยสามสิบหก ซีตันยื่นมือเข้าช่วยเหลือซือจิ้งถัง ล้มล้างราชวงศ์โหถัง แล้วสถาปนาโหจิ้นขึ้น โดยได้รับมอบดินแดนแถบเหอเป่ยและซานซี สิบหก เมือง อีกทั้งบรรณาการประจำปีเป็นการตอบแทน แต่เมื่อซือจิ้งถังสิ้นพระชน ผู้สืบบัลลังก์ของซือจิ้งถังต้องการแยกตัวเป็นอิสระ กองทัพซี่ตันก็บุกเข้านครไคฟง ล้มล้างราชวงศ์โหจิ้นเป็นผลสำเร็จ แต่เนื่องจากกองทัพซี่ตันไม่ได้จัดกองเสบียงสนับสนุน ทหารจึงต้องออกปล้นสะดมแย่งชิงเสบียงราษฎรตลอดเส้นทางที่ผ่าน เป็นเหตุให้ประชาชนลุกฮือขึ้นต่อต้านอย่างรุนแรง กองทัพซี่ตันได้แต่ล่าถอยกลับภาคเหนือไป ปีคริสตศักราช เก้าร้อยสี่สิบเจ็ด ระหว่างการถอนกำลังกลับภาคเหนือ เยลูเต๋อกวงสิ้นพระชนม์กระทันหันในแดนเหอเป่ยนะคะ ขณะที่กองทัพไม่อาจขาดผู้นำได้ ดังนั้นบรรดานายทัพจึงสนับสนุนให้เยลูหลวน บุตรชายของเยลูทูอี้ ราชทายาทองค์กร ซึ่งร่วมรบอยู่ในกองทัพด้วยกัน ขึ้นเป็นผู้นำคนใหม่ ทรงพระนามว่าเหลียวซื่อจง แต่ทว่าภายในราชสำนักเหลียว ซูหลี่ไทเฮาที่สนับสนุนหลี่หู น้องชายของเยลูเต๋อกวง เป็นผู้สืบทอดบัลลังก์ เมื่อทราบข่าวก็ส่งหลี่หูนำทัพมาแย่งชิงอำนาจกลับคืน แต่หลี่หูก็พ่ายแพ้ไปนะคะ ทั้งสองฝ่ายจึงหันมาเจรจากัน สุดท้าย แม้ว่าทั้งสองฝ่ายตกลงให้ทายาทของทั้งสองสายสลับกันขึ้นเป็นผู้นำ โดยซูหลี่ไทเฮายอมรับให้หลานชาย คือเหลียวซื่อจงครองราชย์ต่อไป แต่กระแสการแย่งชิงอำนาจภายในราชสำนักเหลียวยังไม่หมดสิ้นไปนะคะ เหลียวซื่อจงใช้มาตรการรุนแรงในการกำจัดศัตรูทางการเมืองอย่างเด็ดขาด ทางให้การสนับสนุนชาวฮั่นอย่างมาก สร้างความไม่พอใจให้กับชนชั้นสูงของชนเผ่า เป็นเหตุให้มีผู้คิดก่อการโค่นล้มราชบัลลังก์หลายครั้ง แต่สุดท้ายก็ถูกปราบราบคาบลง จนกระทั่งปีคริสตศักราช เก้าร้อยห้าสิบเอ็ด ราชวงศ์โหโจแทนที่โหฮั่น หลิวฉงทายาทราชวงศ์โหฮั่นแยกตัวออกมาสถาปนาแคว้นเป่ยฮั่น จากนั้นหันมาสวามิภักดิ์ต่อราชวงศ์เหลียว เพื่อขอให้เหลียวส่งกำลังคุ้มครอง เหลียวซื่อจงคิดฉวยโอกาสนี้รุกเข้าภาคกลางอีกครั้ง จึงนำทัพลงใต้มา แต่แล้วระหว่างทางเกิดเหตุกบฏขึ้น เหลียวซื่อจงถูกสังหาร หลังจากปราบกบฏลงได้ นายทัพทั้งหลายต่างยกให้เยลูจิง บุตรชายของเยลูเต๋อกวงขึ้นเป็นเหลียวมู่จง กษัตริย์องค์ต่อไป เหลียวมู่จงครองราชย์ระหว่างปีคริสตศักราช เก้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง เก้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ เหลียวมู่จงแม้ขึ้นครองราชย์ แต่ภายในก็ยังมีการแย่งชิงระหว่างพี่น้องเกิดขึ้นอยู่นะคะ มีการก่อวอร์ดและกวาดล้างทางการเมืองหลายครั้ง การปกครองภายในล้มเหลว บ้านเมืองอ่อนแอ ในเวลาเดียวกันภาคกลางก็เกิดการผลัดแผ่นดิน ราชวงศ์ซ่งเข้าแทนที่ราชวงศ์โหโจว ซ่งไทจู เจ้าขวงอินเห็นเป็นโอกาส จึงเดินทางรวมแผ่นดินทางใต้ก่อน แต่เมื่อหันกลับมาอีกครั้ง สถานการณ์ทางภาคเหนือก็เปลี่ยนไปแล้ว ปีคริสตศักราช เก้าร้อยหกสิบเก้า เหลียวมู่จงถูกลอบสังหาร เยลูเซียนบุตรชายของเหลียวซื่อจงจากสายราชทายาทองค์โตขึ้นครองราชย์ต่อมา ทรงพระนามว่าเหลียวจิ้งจง ครองราชย์ระหว่างปีคริสตศักราช เก้าร้อยหกสิบเก้า ถึง เก้าร้อยแปดสิบสอง จากนี้ไปจนถึงรัชกาลเหลียวเซิ่งจง ปีคริสตศักราช เก้าร้อยแปดสิบสาม ถึง หนึ่งพันสามสิบเอ็ด เมื่อผ่านการปฏิรูปครั้งใหญ่ เปลี่ยนผ่านสังคมสู่วัฒนธรรมแบบฮั่น ก็เข้าสู่ยุคทองของราชวงศ์เหลียวนะคะ ตลอดรัชกาลเหลียวจิ้งจงมีสุขภาพที่อ่อนแอ เซียวฮองเฮาจึงเข้าดูแลราชกิจแทนทั้งหมด ปีคริสตศักราช เก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ซ่งไทจงแห่งราชวงศ์ซ่ง ผนวกแคว้นเป่ยฮั่นเข้ากับภาคกลางเป็นผลสำเร็จ ต่อมาไม่นานเหลียวจิ้งจงก็สิ้นพระชนม์จึงให้โอรสวัย สิบสอง พรรษา คือเยลูหลงซี่ ขึ้นครองราชย์ต่อมา เป็นเหลียวเซิ่งจง ภายใต้การดูแลของเซียวไทเฮานะคะ ซึ่งระหว่างนี้เนี่ย ราชวงศ์ซ่งและเหลียวต่างเปิดศึกปะทะกันหลายครั้ง แต่ก็ไม่อาจเอาชนะกันได้ การศึกในช่วงเวลาดังกล่าวเป็นที่รู้จักกันแพร่หลาย จากตำนานวีรกรรมอันลือลั่นของขุนศึกตระกูลหยาง ปีคริสตศักราช เก้าร้อยเก้าสิบ ดินแดนทางภาคตะวันตกเกิดอาณาจักรใหม่สถาปนาขึ้นในนามซีเซีย โดยหลี่จี้เฉียนนะคะ ซึ่งผูกมิตรกับราชวงศ์เหลียว ราชวงศ์ซ่งจึงต้องเผชิญกับการคุกคามจากศึกทั้งสองด้าน เมื่อถึงปีคริสตศักราช หนึ่งพันสี่ หลังจากสู้ศึกครั้งแล้วครั้งเล่า ราชวงศ์ซ่งเหนือกับเหลียวก็บรรลุข้อตกลงร่วมกันที่ฉานหยวน ซึ่งปัจจุบันเนี่ยคือเมืองผูหยางมณฑลเหอหนานนะคะ โดยซ่งเหนือยินยอมจัดส่งบรรณาการให้เหลียวทุกปี เพื่อแลกกับข้อตกลงไม่ให้เหลียวยกกองกำลังมาปล้นสะดมราษฎร แถบชายแดนภาคเหนืออีก ขณะที่ซ่งเหนือก็ต้องยอมละทิ้งความต้องการที่จะช่วงชิงเมืองปักกิ่งและต้าถงที่เคยเสียไปกลับคืน ข้อตกลงดังกล่าวแลกมาซึ่งความสงบสุขของดินแดนภาคเหนือเป็นเวลาร้อยกว่าปี ทั้งมีส่วนสำคัญต่อการพัฒนาทางเศรษฐกิจ สังคม และการผสมผสานวัฒนธรรมชนเผ่ากับดินแดนภาคกลางในเวลาต่อมาด้วย ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้า หลังจากเซียวไทเฮาปล่อยวางภารกิจทั้งมวลแล้วนะคะ โดยส่งมอบอำนาจให้กับเหลียวเซิ่งจง จากนั้นไม่นานเซียวไทเฮาก็สิ้นพระชนม์ เหลียวเซิ่งจงจึงปกครองเหลียวต่อมา จนถึงปีคริสตศักราช หนึ่งพันสามสิบเอ็ด ก็สิ้นพระชนม์ตามไป ถือเป็นยุคที่ราชวงศ์เหลียวเจริญรุ่งเรืองสูงสุดจริงๆ สภาพสังคมเจริญรอยตามอารยธรรมของชาวฮั่นอย่างสมบูรณ์ รัชสมัยเหลียวซิ่งจงและเหลียวเต้าจงในยุคต่อมา ก็เกิดการแย่งชิงอำนาจในราชสำนักเหลียวเป็นระลอก เมื่อถึงปีคริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดสิบห้า ภายหลังการก่อการของเยลูอี้ซินกับจางเซี่ยวเจี้ย รัชทายาทถูกสังหาร เกิดการกวาดล้างทางการเมืองขนาดใหญ่ บ้านเมืองอยู่ในสภาพคลอนแคลนอย่างหนัก กลุ่มชนเผ่าทางเหนือพากันลุกฮือก่อหวอดเป็นระยะ ทรัพย์สินในท้องพระคลังและกำลังทหารสูญสิ้นไปกับการปราบปรามกลุ่มกบฏ จวบจนปีคริสตศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยหนึ่ง เหลียวเต้าจงล้มป่วยเสียชีวิตเถียนจั่วตี้ขึ้นครองราชย์ต่อมานะคะ ขณะที่กองกำลังของชนเผ่าหนีเจินที่อยู่ตามแถบชายแดนเหลียวเนี่ย ภายใต้การนำของหวันเหยียนอากูตา มีกำลังที่แข็งกล้าขึ้น เกิดการลุกฮือขึ้นที่แดนป๋อไห่ทางตะวันออกของเหลียว หลังจากเอาชนะกองทัพเหลียวที่ส่งมาปราบลงได้แล้ว อากูตาก็สถาปนาแคว้นจินหรือกิมขึ้นในปีคริสตศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบห้า จากนั้นจึงบุกยึดดินแดนเหลียวตงฝั่งตะวันออกและเมืองสำคัญของเหลียวจนหมดสิ้น เถียนจัวตี้ได้แต่หลบหนีไปทางตะวันตก แต่ก็ถูกจับได้ในที่สุด ราชวงศ์เหลียวจึงล่มสลายลงในเวลานั้น อาละค่ะทุกคนขา เราก็ดำเนินเรื่องราวของราชวงศ์เหลียวมาจนถึงตอนสุดท้ายกันอีกแล้วนะคะ แหมท้ายคลิปไวจริงๆเลย อันนี้เนี่ยเป็นการเล่าเพิ่มเติมจากตอนที่แล้วนู่นเลยนะคะสักประมาณ สาม สี่ ห้า คลิปก่อนหน้านั้นไปเลย ก็คือที่แบมเล่าอยู่สี่ราชวงศ์ในคลิปเดียว ซึ่งเวลาทั้งหมดเนี่ยมีอยู่แค่สิบนาทีเท่านั้นนะคะ ก็คือรวบรัดตัดตอนนั่นเอง แต่ว่าในคลิปนี้หรือว่าในคลิปต่อๆไปหลังจากนี้เนี่ยก็จะเป็นการเล่าแยกนะคะ พอเสร็จจากการเล่าแยกนี้เสร็จแล้วเนี่ยก็จะเป็นสรุปให้ฟังอีกทีนึงว่าแต่ละราชวงศ์เกิดอะไรขึ้นบ้าง เนาะพอคร่าวๆนะคะ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของแบมด้วยนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ see you next time สวัสดีค่ะ